สวัสดีค่ะ พบกับมดนะคะ หมอแว่นตาศาลายา วันนี้นะคะ มดจะมาพูดเรื่องเลนส์ออโต้กับเลนส์กันแดดค่ะ เพื่อนๆรู้จักเลนส์ออโต้ไหมคะ เลนส์ออโต้ค่ะ อยู่ในที่ร่มจะเป็นเลนส์ใสๆ แต่เวลาเจอรังสี ยู วี ตัวเลนส์จะปรับสีเข้มขึ้นความเข้มของสีเลนส์จะขึ้นอยู่กับรังสี ยู วี ที่เราเจอค่ะ ยู วี เยอะ สีเลนส์ก็จะปรับขึ้นเยอะ ยู วี น้อย สีเลนส์ก็จะปรับน้อยนะคะ ข้อดีของเลนส์ออโต้นะคะ คือครบจบในที่เดียวค่ะ ได้ทั้งแว่นสายตาและเลนส์กันแดด สะดวกสบายไปได้ในทุกสถานการณ์ทุกสถานที่ ประหยัดงบให้ความคุ้มค่า และสามารถสั่งทำเป็นเลนส์ที่มีค่าสายตาได้ค่ะ ส่วนเลนส์กันแดดค่ะ สีเลนส์จะคงสภาพ ไม่ปรับเปลี่ยนสีเหมือนเลนส์ออโต้นะคะ แต่เลนส์กันแดดเขาจะช่วยป้องกันแสงแดดได้เต็มที่ ลดปริมาณแสงจ้าค่ะ ช่วยในการขับรถได้ดี สามารถเลือกสีเลนส์และระดับความเข้มของตัวสีเลนส์ได้ สามารถสั่งทำตามค่าสายตา และช่วยลดปริมาณแสงได้อย่างเต็มที่ ดังนั้นนะคะเพื่อนๆ ถ้าหากเพื่อนๆจะเลือกใช้เลนส์ก็อย่าลืมคำนึงถึงการใช้งานของตัวเองด้วยนะคะ ก่อนจบคลิปนี้มดฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจเพจหมอแว่นตาศาลายาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ